หนุ่มชูป้ายขอพบอนุทิน เผยพ่อเสียชีวิตหลังฉีดวัคซีน ผ่านมาร่วมเดือนผลชันสูตรยังไม่ออก เมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม ที่สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข ตำบลตลาดขวัญ อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี นายสถาพรม่วงวัง อายุ 32 ปี บุตรชายของนายสมชายม่วงวัง อายุ 51 ปี พนักงานบริษัทเอ็กซเรย์แห่งหนึ่ง ที่เสียชีวิตลงหลังจากเข้ารับการฉีดวัคซีนต้านไวรัส ยี่ห้อซีโนแวค ที่โรงพยาบาลปทุมได้เพียง 2 วัน ทำให้ทางครอบครัวผู้เสียชีวิต ติดใจและสงสัยสาเหตุการเสียชีวิตของนายสมชาย จนต่อมาทางโรงพยาบาลรามาธิบดีต้องเร่งนำร่างกายนายสมชาย จากงานศพไปผ่าชันสูตร เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างเร่งด่วน ก่อนที่ต่อมาทางโรงพยาบาลรามาธิบดีจะโทรแจ้งผลชันสูตรสาเหตุการเสียชีวิตของนายสมชาย ให้กับนายสถาพรผู้เป็นลูกว่านายสมชายเสียชีวิตจากสภาวะเส้นเลือดหัวใจตีบนายสถาพรจึงเดินทางมาชูป้ายเรียกร้องความเป็นธรรมพร้อมข้อความระบุว่าวอนคุณอนุทินช่วยเราด้วยการตายของพ่อผมสรุปแล้วก็ตายฟรีไม่ได้มีหน่วยงานไหนมาช่วยเหลือวอนคุณอนุทินช่วยครอบครัวผมด้วยวิงวอนเถอะครับอย่าให้ใครต้องตายฟรีอีกเลยครับช่วยประชาชนด้วยครับ